พวกเรานักศึกษาคนดี สมเด็จพระศรีนครินทร์แดงน้ำเงินคือสีประจำถิ่น เราทั้งสิ้นเฉลิมพระเกียรติสถาบัน เรารักในศักดิ์ศรี พวกเรามีคุณธรรมเป็นสำคัญ กตัญญูรู้คุณยึดไว้มั่น สถาบันสวศรีสังวาลย์ พวกเราทุกคนรักสถาบัน ร่วมจิตสร้างสรรค์ดังต้องการ ราชดำริประสงค์จำนงผ่าน สืบสานต่อแนบแน่นในพระคุณ ชีวิตจะสดใส เมื่อดวงใจมีน้ำใจคอยเกื้อกูล ไม่ลืมคำศีลธรรมคอยค้ำจุน ขอเทิดทูนเฉลิมพระเกียรติสถาบัน